คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ Record นะครับเพื่อให้เข้าไปอยู่ใน เครื่องมือของ Media นะครับการ Record นั้นนะครับจะสามารถทำได้ 3 วิธีนะครับก็คือวิธีที่ 1 คือ Record Web Camera นะครับ วิธีที่ 2 คือ Record PC Screen นะครับวิธีที่ 3 ก็คือ Record เสียงบรรยายอย่างเดียวนะครับเอาวิธีแรกก่อนนะครับเราสามารถ Record from Webcam ได้นะครับในการ Record ตรงนี้นะครับจะต้องมีกล้องเว็บแคมก่อนนะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ภาพที่เป็นจากกล้องเว็บแคมนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าวิดีโอ device นะครับได้นะครับตรงนี้นะครับในกรณีที่มีกล้องตัวเดียวก็จะขึ้นแค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปครับ Audio นะครับตรงนี้ผมจะมี sound card อยู่ 2 อันนะครับผมก็เลือกในส่วนที่ผมจะใช้นะครับของท่านส่วนใหญ่จะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ Resolution ในการบันทึกนะครับก็ ตั้งตามที่ท่านต้องการนะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้งประมาณ 1920 คูณ 1080 นะครับกับ 1280 คูณ 720 นะครับท่านก็เลือกเอาครับ 2 อันนี้นะครับอันที่ 1 หรืออันที่ 2 ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ frame rate นะครับให้เลือกเป็น 30 frame rate เป็นค่า default อัตโนมัตินะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะกดปุ่ม Record ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะ Record ให้เป็นคลิปวิดีโอในการบรรยายของเรานะครับ มันก็จะนับนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ คอร์สออนไลน์นะครับของผมนะครับสวัสดีครับ Stop ปั๊บนะครับโอเคนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ คลิปวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับมาอยู่ใน เครื่องมือ media ของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับโอเคไหมฮะ นะครับวิธีที่1นะครับวิธีที่2นะครับก็คือการสกรีนนะครับ PC Screen นะครับ PC Screen นั้นมันก็จะทำการ Record หน้าจอของคอมพิวเตอร์เรานะครับตรงนี้นะครับมันก็จะถามว่าเราจะ Record แบบไหนนะครับจะเป็นแบบ Full Screen นะครับหมายความว่าเอาแบบเต็มหน้าจอเลยนะครับหรือ Custom ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเราจะเอาแค่ส่วนไหนของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ Custom นะครับตรงนี้นะครับเลือกได้นะครับ หรือเราจะนะครับเลือกเป็นแบบ Target นะครับหมายความว่าเราสามารถลากเอานะครับว่า เราจะเอาตรงไหนช่วงไหนนะครับ Target นะครับมันก็จะสามารถเลือกได้นะครับในส่วนที่เราต้องการจะบันทึกนะครับประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับ โอเคตอนนี้ผมเลือกเป็น Custom ก่อนละกันนะครับโอเคนะครับต่อมาครับตรงนี้นะครับค่า y นะครับกับค่า height ตรงนี้สามารถตั้งเองได้ครับว่าท่านจะเอาค่าเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยตั้งครับเวลาที่เราเลือกเป็น target นะครับหรือว่าเป็น full screen เนี่ยฮะมันก็จะบันทึกให้อยู่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสียงนะครับว่าเราจะเอาเสียงจากที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Input ของไมโครโฟนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่มีอะไรซับซ้อนเราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ แล้วเราก็บันทึกได้เลยครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำการนับนะครับ เราก็อธิบายไปครับว่ามันคืออะไรบ้าง 2 3 4 5 นะครับ ท่านก็อธิบายไปนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ stop นะครับปั๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้ครับ มันก็จะ ครับเข้ามาอยู่ในหน้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ต่อมาครับเป็นการใช้ voice นะครับ over นะครับ หมายความว่าเราจะอัดเสียงนะครับ เราใช้ไมค์จากตรงไหนก็ได้ครับ เราก็เลือกเอา ตอนนี้ผมใช้ไมค์ของ Samson ตัวนี้อยู่ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ของเว็บแคมนะครับ Input ผมก็ใช้ของตัวนี้นะครับ มันก็จะนับนะครับ ถ้ากด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ มันก็จะมี track เสียงเพิ่มขึ้นมาอีก1 track เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลองทำสคริปต์แล้วก็ลองบันทึกเสียงดูนะครับ